ลูกออก13-9ของสีได้แต้ม
เพียงเซต2นะครับตะกร้อสูสีในกระอักแน่นอน5เซต
13-10น้องสีได้แต้มเปลี่ยนทรง11-13หลังตาข่ายป๋าอ๋องได้แต้ม
นักกีฬาบาดเจ็บกติกาให้5 นาทีนะครับ ต้อง5 นาทีปฐมพยาบาล
นักกีฬาพร้อม 11-14ลูกออก ป๋าอ๋องได้แต้ม 15-11 เกมนักกีฬายืนเส้นหลังสองทีมเปลี่ยนแดน
ครับขณะนี้พี่ก็ไม่ยอมน้องก็ไม่ยอมมาคนละ1เซตนะครับ ต่อไปเป็นเซตที่3แม่ดูนี้ดูอิ่มตานะครับดูอิ่มตา
ผลการ ป๋าอ๋องได้แต้ม12-11ป๋าอ๋องได้แต้ม เปลี่ยนทรง ทีมป๋าอ๋องขอเวลานอก
เท่าสารพัดพิษบอกว่าไม่ไหวแต้มต่อแต้มเบียดกันมาเนี่ยโอ้โหขาลา น้องๆก็เหนื่อยเหมือนกันขอเวลาพักสัก1 นาทีแล้วก็เวลานอกนะครับ มือสามของ ป๋าอ๋องเริ่มตะคิวจะเริ่มถามหาแล้ว อย่าลืมว่ามีแค่3 คนนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้1 คนภายใน5 นาทีก็แพ้ นะครับ ดูว่าเท่าสารพัดพิษโยนผ้าขาวหรือไม่ ท่านผู้ชมครับขอเสียงกำลังใจอีกสักครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาขอบคุณครับขอบคุณมากครับคู่นี้ ท่านผู้ชมกระซิบบอกว่าน่าจะเป็นคู่ชิงวันพรุ่งนี้นะครับ ใจจริงก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่เส้นทางมันโคจรมาเจอกันในวันนี้รอบรองนะครับวันพรุ่งนี้ก็สนุกเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมพี่ทีมน้องชิงกันหรือว่า ทีม ป๋าอ๋องเข้าไปชิงก็สู้กันสุดๆนะครับ อันนี้
ป๋าอ๋องได้แต้ม
นี่ถ้าเขาหมดแรงเขาจะหาลูกหากินของไอ้ภูมิเรานี่ประจำเลย นี่ลูกหากินของเจ้าภูมิ ถ้าขาหนักเป็นแกจะเล่นลูกปั่นยอดอย่างนี้แหละ
13-12 ป๋าอ๋องได้แต้ม ทีมหนองศรีขอเวลานอก
ผมบอกแล้วว่าท่านคุณครูสมนึกต้องขอเวลานอกเพราะ2 แต้มอยู่แล้วในตัวชมเป๋เลย เจ้าภูมิอัดใส่หน้าซ้ายตัวเดียว2 แต้มนะครับแม่ ท่านคุณครูสมนี่ตัวทำใจไม่ได้ต้อง เรียกเวลานอกเพื่อให้ลูกศิษย์ เรียกสมาธิกลับขึ้นมา แม่เมื่อกี้เจ้าภูมิจี้ใส่หน้าซ้ายตัวเดียว2 แต้มนะครับไปยืนแท่น14เลยนี่ครับดูว่าสดสดกับเก๋าใครจะแน่ในชั่วโมงนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ดูเป็น วิจารณญาณนะครับนี่กีฬาตะกร้อนะครับเล่นกัน ถ้าทีมสูสีคลาสสิกอย่างนี้เลยครับกินกันที่กลืนใครดีใจใครนิ่ง
อีกแต้มเดียวเกม 14-12 ป๋าอ๋องได้แต้ม 15-12 เกมนักกีฬายืนเส้นหลัง ผลการแข่งขันในเซตที่ 3 ทีมป๋าอ๋องชนะหนองกุงศรีด้วยคะแนน 15-12 สองทีมเปลี่ยนแดนครับ
นี่เป็นเซตที่3นะครับและอีก2เซตแม่คู่นี้ผมว่าเป็นหนังชีวิตแน่นอน นะครับ
ป๋าอ๋องได้แต้ม 12-11 ป๋าอ๋องได้แต้ม เปลี่ยนน้องศรีส่ง นักกีฬาประจำที่11-13 ป๋าอ๋องได้แต้ม
ขณะนี้ความปั่นป่วนอยู่ที่น้องนะครับจากหนองศรีบี
อีกแต้มเดียวเกม 11-14 หนองศรีได้แต้ม นักกีฬาส่งตะกร้อ 12-14 ป๋าอ๋องได้แต้ม 15-12 เกมนักกีฬายังเส้นหลัง ผลการแข่งขันในเซตที่ 4 ป๋าอ๋องชนะหนองกรุงศรีด้วยคะแนน 15-12 ส่วนผลการแข่งขันป๋าอ๋องชนะหนองกรุงศรี 3-1 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ขอเสียงปรบมือกับคู่ ที่สองนะครับวันนี้แม่สุดมันสุดมันพรุ่งนี้นะครับ 19 นาฬิกาตรง1 ทุ่มชิงที่3หนองกรุงศรีบีพบกับขนมปังคลาสสิก